ครับ <coughs> ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเสียค่าเน็ตของ สาม บี บี นะครับ ผ่านธนาคารทหารไทยนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเราเสียในในในคอมหรือว่าในโน้ตบุ๊กเนี่ย มันจะไม่มีตัวเสียกับธนาคารนะครับ เราต้องมาเสียที่แอปนะครับ แอปของ สาม พี บี เอ่อของ สาม บี บี นะครับ วิธีทำนะครับ มันก็จะอาจจะงงหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็คือให้เราให้เราแบบเอ่อเขาเรียกโหลดไอ้เจ้าไอ้เจ้าแอป สาม พี บี เนี่ยมาเก็บไปใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ อันนี้เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว อันนี้คือผมเสียไปแล้วนะครับ อันนี้คือผมเสียไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเสียให้กับแฟนครับเนี่ยคือผมเสียไปแล้วนะครับ ผมเสียไปแล้วค่าชำระเป็นศูนย์แล้ว เพราะว่าผมเสียไปเมื่อกี้ทดลองทำเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็ได้ point มานะครับ อ่า คราวนี้วิธีทำนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ชำระค่าบริการนะครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ติ๊กเข้าไป อ่า อันนี้ไอ้ตัวนี้บัญชีของฉันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูที่บัญชีของฉันกัน ก็คือชำระไปแล้วนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ศูนย์แล้วนะครับชำระคือกำหนดมัน สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมชำระชำระไปเมื่อสักครู่ อ่า คราวนี้ผมจะชำระให้กับบัญชีอื่นนะครับ คราวนี้บัญชีอื่นเราก็ดูตรงนี้นะให้กับคนอื่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของเรานะครับ อันนี้ของคนอื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะชำระให้กับ อันนี้ผม อ่า เขาเรียกบันทึกไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของภรรยานะครับ อันนี้ก็ ก็ให้เราติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ชำระค่าบริการตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ก็คลิกไป อันนี้เรากรอกไปแล้วนะครับ อันนี้กรอก อ่า เนี่ย ก็กรอกรหัสลูกค้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ กรอกรหัสลูกค้าก็ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม ศูนย์หกหก เอ้ย ไม่ใช่ หก ศูนย์หก สอง เจ็ดสามหกศูนย์ หกหกหกศูนย์หกสองเจ็ดสาม ก็ อ่า คราวนี้ก็ชำระค่าบริการเลยนะ อันนี้เขาก็จะบอกมาเนี่ยว่าเนี่ยก็คือชำระ ชำระอยู่ที่สามหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะชำระเนี่ย เราจะจะชำระตรง คิว อาร์ code นี่นะครับ นี่นะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะชำระผ่าน คิว อาร์ code นี่นะครับ แต่เดี๋ยวเขาจะไปแสดงอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็คลิกที่ แล้วก็คลิกที่ตัวชำระนี่ก่อนนะครับชำระค่าบริการนะ แล้วก็คลิกที่ชำระค่าบริการตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปเลย อันนี้เห็นไหมครับนี่ อันนี้มันจะขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ นี่นี่ครับ คิว อาร์ code เนี่ยนะ คิว อาร์ code barcode Mobile Banking สำหรับทุกธนาคารนะครับ ทุกธนาคารนะครับ ไอ้ตัวนี้เราเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าของผมมันไม่มีนะครับ ไอ้ธนาคารพวกเนี้ยก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือติ๊กก็คือติ๊กตัวนี้เลยนะครับ ติ๊กตัวนี้เลย อ่ะ ติ๊กเข้าไป เคาะเข้าไปนะครับ ทำไมมันเคาะไม่ไป อ่ะชำระค่าบริการนี้พอเราติ๊กตรง พอเราติ๊กตรงจุดดำนี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะเราจะเจอคำนี้ชำระค่าบริการเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ ก็จะมีจะเห็นของธนาคารทหารไทยอยู่นะครับ นี่นะครับ เราก็ เคาะเข้าไปเลยนะครับ ธนาคารทหารไทย นี่ครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ ให้เรานะครับ ให้เรา เขาบอกให้เรา อ่า นี่ครับ เขาบอกให้เรา ใช่ไหมนี่ครับ เขาบอกให้เรานี่ ชำระผ่านโมอ่า mobile banking ได้โดยนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ก็คือแคปหน้าจอโทรศัพท์นะครับนำภาพ คิว อาร์ code เนี่ยไปนะครับ คราวนี้ เวลาที่เราจะทำนี่ก็คือให้เราแคป หน้าจอก็คือแคปหน้าจอพวกนี้เลยนะ เอาเอา คิว อาร์ code ตัวนี้ไปนะครับ เสร็จแล้ว ให้เรา นำ ไอ้ คิว อาร์ code ตัวนี้โหลดเข้าไปไว้ใน เอ่อเขาเรียก Google Drive นะครับ Google Drive หรือว่าส่งไอ้ คิว อาร์ code เนี่ย ไปให้เพื่อนเราก็ได้นะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะเพื่อมัน ผ่านไลน์ก็ได้นะครับ เราจะได้แบบเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ย เข้าเข้าระบบของธนาคารทหารไทยนะครับ โดยการเข้า แอปธนาคารทหารไทย เสร็จแล้วเราก็ คลิกคำว่า จ่ายบิลนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยมีด้านล่างสแกนบาร์โค้ดแล้วก็กดสแกนบาร์โค้ดแล้วก็สแกนบาร์โค้ดตัวนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยก็คือนำภาพตัวนี้ไปไว้ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึง หรือ ในคอมก็ได้นะครับ เปิดในคอมก็ได้โดยการ โหลดผ่าน Google Drive นะครับ หรือว่าส่งไปทางอีเมล หรือว่าส่งไปทาง ไลน์ ก็ได้ ให้เราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code นี้ให้ได้ก็พอนะครับ ก็คือเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปของธนาคารเนี่ย สแกน คิว อาร์ code ก็ เรียบร้อยนะ ก็เป็นการชำระเงินกับผ่านธนาคารทหารไทยที่แบบ ติดขัดกันมานานที่ว่าทำไมถึงชำระไม่ได้ก็คือชำระได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าคราวนี้ ผมก็แนะนำวิธีการทำไปเท่านี้นะครับเพราะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมก็จะชำระให้ภรรยาซะเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ครับ ผมก็แนะนำวิธีการชำระเงิน ของ สาม บี บี Broadband นะครับ ผ่านธนาคารทหารไทยไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ